สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมามาด้วยหัวข้อแรกนะคะ การทำรายได้กับศิวิไลหกช่องทาง เอาช่องทางที่หนึ่งไปเลยนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็คือการขายปลีกขายส่งนะคะ ได้เปอร์เซ็นต์สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นั่นคือรายได้ของเรานะคะทำอย่างไรก็คือสมัครเข้ามานะคะ และนำสินค้าในศิวิไลออกไปโพสต์นะคะ โพสต์ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาสั่งซื้อเมื่อขายได้เมื่อมีออเดอร์ ก็เข้ามาสั่งซื้อและให้ทางบริษัทจัดส่ง เขาเรียกว่า dropship นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะทุกคน การได้จากรายได้จากการเติมนะคะ เติม voucher การเติม voucher คือเติม voucher เพื่อที่จะเข้ามาช้อปปิ้งในแอปศิวิไลมอของเรานะคะ ทุกการเติม voucher หนึ่งครั้งของคุณไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนจะได้top up ทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าระบบ voucher ให้คุณเลยนะคะ เพื่อให้คุณไปช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันของเรา นี่คือรายได้อีกหนึ่งรายได้ของคุณนะคะ ในแอปศิวิไลมอช็อปที่ไหน มาถึงครึ่งทางแล้วทุกคน ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคือค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้อย่างไร ได้จากการที่เราเอาลิงก์ของเราไปให้เพื่อนสมัครนะคะ เมื่อเพื่อนสมัครแล้ว เพื่อนเติมเงินเพื่อที่จะเข้าไปช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันศิวิไลนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำจากทางบริษัทนะคะ โอนให้เราทันทีเลยเมื่อเพื่อนเติมเงินทุกครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนเติมร้อยหนึ่งเราได้สิบบาท บริษัทเป็นคนหักให้เรานะคะ เราไม่ได้เอาเงินเพื่อนมานะทุกคน อ่า ทีนี้นะทุกคน ข้อสี่ทีมโบนัสสิบชั้นลึก ข้อห้า all sale สามเปอร์เซ็นต์ และข้อหกค่าแนะนำร้านค้าผู้ประกอบการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งและยาวมาก เวลาแค่สามสิบวิพี่ดาไม่สามารถเลยค่ะทุกคน ดังนั้นถ้าทุกคนสนใจที่จะรับฟังการสร้างรายได้ข้อต่อไปนะคะ อ่า สมัครที่ลิงก์แล้วทักไลน์มาหาพี่ดาแล้วเราเข้ามาเรียนรู้กันนะคะ บ๊ายบาย